ถ่ายคลิปโฆษณาสินค้าอย่างไรนะครับ โดยที่เราไม่ต้องพูดเลยแม้แต่คำเดียวไปดูครับ คือให้เราบอกประโยชน์ของสินค้าไปเลยนะครับ แต่บอกด้วยคลิปสั้นๆครับ ตัวอย่างวันนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Magic Arm ตัวนี้นะครับ ประโยชน์ของเขาก็คือว่าสามารถจะหนีบไว้กับอะไรก็ได้นะครับ ปกติแล้วจะใช้ในสตูดิโอนะครับ หรือว่าใช้ในงานมืออาชีพนะครับ แต่ว่าผมเอามาปรับใช้กับโทรศัพท์มือถือนะครับ ให้สามารถหนีบตรงไหนก็ได้ เป็นขาตั้งกล้องอเนกประสงค์ที่ไปตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถพับเป็นขาตั้งกล้องได้ และใช้เป็น Steadicam ได้ ผมจะโชว์ด้วยคลิปสั้นๆ อย่างละนิดอย่างละหน่อยแบบนี้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กันเยอะๆนะครับ มีคำถามมีปัญหาเกี่ยวกับการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอแต่งภาพตัดต่อวิดีโอก็สอบถามมาได้ในทุกๆช่องทางครับ